สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ วันนี้เป็นวันอะไรเนาะ วันนี้เป็นวันเกิดเด็กชายอุดมสุข โอ้ โอ้ ตีทองตับตับเหรอ คึกคัก คึกคัก เป็นหนุ่มแล้ว โอ้ย โอ้ย อนาคอนดาลุ่มน้ำลำพับพา บ่แม่นน้ำซีเฮา น้ำลำประภาเฮา แม่นบ่เลิฟ วันนี้นะ เราก็ตั้งใจทำบุญใส่บาตร แต่เราก็ทำทุกวันนะคะ ทำทุกวัน วันนี้เราก็จะใส่บาตรนะคะ พิเศษหน่อยวันเกิดของชายเลิฟ แต่ทุกเช้าเราก็ใส่นะคะ ทุกเช้าเราก็ใส่ ก็จะมีหลวงพ่อนะคะ มาบิณฑบาตทุกมื้อนะคะ ทุกมื้อ ยกเว้นมื้อใดเราติดกิจนิมนต์เราก็บ่ได้มา แต่ว่าเรามาทุกมื้อนะคะ มาทุกวันนะคะ มาทุกวัน ปองเอ้ย โอ้ สูง สูงที่ทำเสาเหรอ สูงที่ทำเสาเหรอ เลิฟเอ้ย สูงมากนะคะ ลึงออกแล้วเด้อ สิส่ำพี่เดือนแล้วเด้อ จะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ เอฟซี เพิ่นสิเป็นบ่าวแล้วนะคะ จะเป็นบ่าวแล้ว 6 ขวบเต็มนะคะ 6 ขวบบริบูรณ์แล้ววันนี้ ยังอยากเล่นนำพ่ออยู่ โอ้ย ดูหุ่น ดูหุ่นคุณชาย ดูท่านอน พับเพียบ อายุครบ 6 ขวบแล้ว วันนี้ย่าง 7 ขวบ ย่างเข้าสู่วัยรุ่น มาย่างเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว รุ่นใดนี่ รุ่นจับ รุ่นใด โอ้ย อันนี้ก็วัยรุ่นเต็มอาญะอยู่ วัยรุ่นเยอะมาก วัยรุ่นเยอะมาก หลวงพ่อใหญ่มาไปเนาะ นี่ลูกชายเพิ่น วันนี้เราจะฉลองวันเกิดนะคะ ที่โรงเรียนบ้านดาว โรงเรียนบ้านดาวคือเก่าล่ะครับ ก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ ขอบคุณแม่แม่ FC โอ้ แม่แม่ FC ของน้องดาวนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพร่วมด้วยช่วยกันนะคะ จัดงานวันเกิดให้ชัดชายเลิฟ โอ้ แอวยาวขาดลาด นี่ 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 ออกไปได้ FC ไปได้นี่ แอวยาวขาดลาด ขาดลาด ขาดลาด อุ้ย โอ้ สูงมาก สูง สูงมาก สูงมาก ปอง พี่ปอง โอ้ย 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 เจ้าคิดว่าเจ้าเกิดโดนแล้วแม่นบ่พี่ปอง ฮะ เกิดนานแล้วใช่ไหม เฮ้ย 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 ปองเอ้ย ขาเงาๆ ปอง โอ้ย วันเกิด อยากเล่นกับพี่ เออ อยากเล่นกับพี่ พี่ป๋อง โอ้ย เยอะมากเลย นี่ใครทำ นี่ใครทำ ฮะ ผลงานของสามสาวเรา โชคนี่ไม่บอกน้องเลย โชคนี่ โชคนี่ไม่บอกน้องเลย เออ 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 บอกพี่เลิฟสิ พี่เลิฟ ใส่บาตรนะครับ วันนี้วันเกิดพี่เลิฟนะคะ โตเป็นหนุ่มแล้ว โอ้ย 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 สิยืด มา มาแล้ว มา มา เดินมาแล้ว ไป เดี๋ยวน้องเกื้อจะใส่แทนพี่เลิฟเองนะคะ ตัวแทน ตัวแทนค่ะ ตัวแทน ตัวแทนใส่อัน ให้พี่เลิฟมาใส่บ่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวอันบาตรหลวงพ่อใหญ่สิปลิว อ่ะ เป็นตัวแทน ใส่แทนพี่เลิฟนะคะ วันนี้วันเกิดพี่เลิฟ เอามาใส่บาตรบ่ได้ดอกหลวงพ่อใหญ่เอ้ย คือสิญาติบาตรหลวงพ่อใหญ่นี่ล่ะ นั่งลงก่อนพี่ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เออ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลง โอ้ย หลายครั้ง นั่งลง หลายครั้ง หลายครั้ง
เป็นเขาเลยนี่
เป็นผู้ชาย
เป็นบ่าวแล้ว
มาบ่ได้ก็ยังมา
เดินไปแจกเขาเลยนี่
พี่เลิฟ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อิ่มบุญค่ะ วันนี้อิ่มบุญแล้ว อันนั้นของผู้ใดน่ะ อย่ามานะ ไข่ตุ๋นอย่ามานะ เขาสิลุ่มเอานะ ปีนี้ขอให้พี่เลิฟนะครับ เลี้ยงง่ายๆ อย่าเจ็บอย่าไข้ เป็นคนฮู้ของพ่อของแม่ อย่าเว้ายากเด้อ เว้าง่ายๆ สอนง่าย เออ ผู้ชายข่อยเว้าง่ายอยู่แล้วล่ะ โตเป็นหนุ่มอีกปีแล้ว พี่เลิฟ โตเป็นหนุ่มอีกปีแล้ว ภารกิจช่วงเช้าใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เป็นภารกิจทุกเช้านะ ใส่บาตรนะคะทุกเช้าเลย เพราะว่าหลวงตาเล่าสีเดินมาทางนี้ทุกวันนะคะ ใส่ทุกวัน แต่วันนี้พิเศษสำหรับเลิฟ ชายเลิฟ ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว อย่าเว้ายากเด้อลูกเด้อ เว้าง่ายๆ ฮู้ความ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พ่อกับแม่ก็เลี้ยงโต โตก็เลี้ยงพ่อกับแม่นี่ล่ะ <laughs> ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเอ้ย พุ่น ท้องแนมสอดโจงโปงพุ่น สอดพุ่น ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว พ่อก็บ่เก่งช้าง เลี้ยงได้นะคะ พ่อเก๊กนี่เลี้ยงช้างได้ค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยเก่งนะคะ เอฟซี เลี้ยงได้แต่ไม่เก่งนะคะ เลิฟก็คือเลิฟนะครับ พ่อกับแม่ก็มักคือเก่าล่ะ นะเลิฟเนาะ พ่อแม่เอฟซี อย่าลืมผมนะครับ โอ้ย คลิปก็บ่ค่อยได้ลงหรอก เอฟซีเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ ภารกิจแต่ละวันนะคะ ถ้าบ่แม่นเสาร์อาทิตย์ก็ยากหลาน ยามมื้อเช้าก็แต่งหลานไปโรงเรียนนะคะ หลานน้อยไปโรงเรียน น้องเกื้อไปโรงเรียน ภารกิจทุกเช้าเรียบร้อยแล้ว ยาก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันเกิดพี่เลิฟ กลับมาจากโรงเรียนเนาะ ค่อยมาฉลองกับแม่นะคะ ครับ วันนี้โรงเรียนคนหรือโรงเรียนช้าง โรงเรียนใคร โรงเรียนหนู วันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ไป พรุ่งนี้ถึงได้ไปวันจันทร์ วันนี้ไม่ได้ไป วันนี้วันอาทิตย์ แต่พี่เลิฟไปโรงเรียนบ้านดาว โอ้ เก่งแล้ว ถีบมาสิ เอาถีบมา เออ ถีบไป เออ ปั่นไป เออ เก่งแล้ว เบาๆ เบาๆ โอ้ย เอา อ้อมบ้านเลย อ้อมบ้านเลย ปั่นไปเลย เออ ปั่นไป ปั่นไปให้อ้อมบ้านเลย เออ ก็นะคะ ท้ายนี้นะคะ ครอบครัวเลิฟก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอขอบพระคุณแม่ๆ FC นะคะ ที่รักและเมตตาบ้านเลิฟนะคะ ฮักเลิฟน้อยๆ ก็ได้ดอกค่ะ แต่บ่ต้องฮักหลาย เอาแคปชั่นพ่อใหญ่พจน์มาใส่ก่อน <laughs> รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ เอาแคปชั่นก๊อปปี้ของพ่อใหญ่พจน์มาใส่ก่อนนะ ก๊อปปี้พ่อใหญ่พจน์มาใส่ก่อนนะคะ อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม